สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชวนทุกคนมารดน้ำต้นมะเขือเปราะค่ะ ที่ต่ายได้ปลูกไว้ในล้อยางนะคะ ตอนนี้มะเขือเปราะของต่ายติดดอกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกม่วงๆนะคะ นี่เป็นมะเขือเปราะที่ปลูกในล้อยางค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารดบำรุงกันนะคะ อ้าวนี่ค่ะ เป็นชุดมะเขือเปราะค่ะ ที่ได้ปลูกไว้นะคะ ก็เคยถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ดูนะ อันนี้อาจจะมีปัญหาพวกใบเป็นรูนะคะ ช่วงหน้าร้อนค่ะทุกคนเวลาเราปลูกพืชปลูกผักนะคะแมลงลงเยอะเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ว่าจะมาแค่ช่วงหน้าฝนนะคะ หน้าร้อนก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ เนี่ยต่ายก็เจอปัญหานะคะ ใบถูกเจาะเป็นรูนะ แต่ว่าต้นก็ยังไปได้ค่ะทุกคนต่ายดูจากลักษณะของใบใหม่ที่เขาเกิดมาแล้วก็ยังโอเคค่ะ แล้วก็มีการติดดอกแล้วด้วยนะคะ ถือว่าเขาก็ ยังพัฒนาต่อไปได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ แม้ว่าใบจะโดนหนอนเจาะหนอนกัดกินแบบนี้นะคะ โดนแมลงรบกวนนะคะแต่ว่า โอเคอยู่นะวันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆนะคะ มารดน้ำค่ะ วันนี้จะใช้เป็นน้ำสาวข้าวค่ะ นี่ค่ะทุกคนน้ำซาวข้าวนะคะ ต่ายได้เตรียมไว้นะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็มารวมกันกับของเมื่อเช้านะคะ2เวลานะ เอามาใช้ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเทลงในบัวรดน้ำนะคะ ได้เตรียมบัวรดน้ำไว้แล้วเนี่ยค่ะ เตรียมที่จะมารดน้ำต้นมะเขือเปราะค่ะ ก็เทลงไปเลย น้ำซาวข้าวเนี่ยถ้าเราไม่ได้ผสมกับพวกปุ๋ยหมักหรือฮอร์โมนต่างๆ ก็สามารถรดได้ทุกวันเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ในช่วงที่มะเขือเปราะของเราเริ่มติดดอกออกผลตัวที่ขาดไม่ได้เลยคือฮอร์โมนไข่ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ เร่งการเจริญเติบโตบำรุง แถมยังช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินค่ะ ก็คือตัวนี้เลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ2ตัวนี้ค่ะ ที่ต่ายจะนำมาใช้ราดรดต้นมะเขือเปราะนะคะ2ตัวนี้นะคะต่ายใช้มาตอนที่ปลูกมะเขือเทศปรากฏว่าลูกดกดีมากเลยนะ วันนี้ก็จะใส่ไปเลยนะคะกะกะเอาค่ะทุกคน น้ำเขาก็ไม่ได้เต็มบัวเท่าไหร่นะคะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กล้องเอียงขออภัยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำไปราดรดต้นมะเขือเปราะได้เลยเนี่ยค่ะมะเขือเปราะของเรารออยู่แล้วนะคะ รดเป็นประจำนะคะทุกสัปดาห์เลยนะคะหรือว่าทุกๆ5วันก็ได้ค่ะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเรามีฮอร์โมนหรือว่ามีปุ๋ยหมักหลายตัวสามารถใช้ผสมกันได้กี่ตัวจริงๆแล้วผสมกันได้3ตัวเลยนะคะ 2-3 ตัวแต่ว่าส่วนใหญ่ตัวต่ายเองเนี่ยจะชอบผสม2ตัวนะคะก็คืออย่างเช่นถ้าเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็อาจจะใช้ร่วมกันกับฮอร์โมนไข่หรือว่าใช้ร่วมกันกับฮอร์โมนนมสดแบบนี้ก็ได้หรือจะใช้ฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะก็คือจะจับคู่กัน2อย่างเนาะ ราดรดไปเลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เราสามารถลองได้นะทุกคนการปลูกผักนะคะก็เหมือนการทดลองค่ะการใส่ปุ๋ยต่างๆก็เหมือนการทดลองเหมือนกันค่ะถ้าเราลองแล้วอันไหนที่มัน work ใช้ได้เราก็ทำต่อค่ะอันไหนที่มันไม่ค่อย work ใช้แล้วไม่ค่อยเห็นผลเราก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นค่ะ รดไปเลยในช่วงติดดอกออกผลแบบนี้นะคะรดให้โดนใบโดนโคนได้เลยนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ ต้นนี้เนี่ยคือ ปัญหาก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยเขาติดดอกแล้วรอบหนึ่งนะคะนี่เป็นรอบ2ของเขานะคะแล้วทีนี้ดอกร่วงลงไปนะต่ายก็เลยมาเสริมเขาด้วยฮอร์โมนไข่นะคะอยากจะให้ขั้วเหนียวมากขึ้นเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะรดบำรุงไปก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังนะต่ายก็จะนำไข่มาตีตีตี แล้วก็มารดบำรุงเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องบอกกับเพื่อนๆไว้ก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะการรดน้ำบำรุงต้นมะเขือเปราะนะคะในช่วงที่ติดดอกออกผลแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะวันนี้จะพาทุกคนมาดูต้นมะเขือเปราะนะที่ต่ายได้ปลูกในกระถางค่ะชุดนี้ไม่ค่อยสวยเท่าที่ควรเลยนะคะทุกคนเพราะว่าใบเราโดนเล่นงานหนักมากเลยนะนี่ค่ะเป็นรูหมดเลยนะคะแต่ว่าคลิปนี้ต่ายจะไม่ได้ชวนทุกคนมาแก้ปัญหาเรื่องใบนะคะเพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้เนี่ยแมลงลงหนักมากนะแก้ปัญหาอาจจะไม่ทันนะคะเราต้องบำรุงกันอย่างเดียวเลยค่ะเพื่อที่จะให้ใบใหม่ที่ผลิออกมานั้นสมบูรณ์แข็งแรงไม่โดนแมลงมากัดกินนะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเติมดินในกระถางค่ะกระถางที่ต่ายปลูกนะคะก็เป็นกระถางขนาด12นิ้วนะคะทุกคนแล้วก็ดินลดลงไปเยอะแล้วนะคะเห็นได้ชัดเลยนะว่าทุกกระถางดินลดไปเยอะเลยค่ะวันนี้จะมาเติมดินในกระถางนะคะคือแม้ว่าต้นมะเขือเปราะของต่ายนะคะจะมีปัญหาพวกเรื่องใบโดนแมลงเจาะหนอนเจาะแบบนี้นะคะแต่ว่าเขาก็ยังติดดอกแล้วก็ออกผลนะคะอย่างต้นนี้เนี่ยออกผลแล้วนะคะนี่ค่ะ ทางนี้ก็ มาแล้วค่ะนี่นะคะ มาแล้วเหมือนกันค่ะทุกคน ต้นเขายังไปต่อได้นะคะ วันนี้เราจะมาเติมดินในกระถางค่ะ แต่ว่าการเติมดินในกระถางก็ไม่ใช่แค่การเติมดินลงไปนะ เราต้องมีการผสมในเรื่องของปุ๋ยนะคะ ในเรื่องของพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆด้วย จะได้ย่อยกลายมาก็คือเป็นธาตุอาหารเป็นสารอาหารให้กับต้นมะเขือนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าต่ายจะใช้อะไรบ้างค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนตัวแรกที่ต่ายจะใช้นะคะ ก็คือถ่านค่ะทุกคน นี่ค่ะถ่านปิ้งย่างนะคะ เราก็พยายามทุบให้เขาเล็กๆนะ นำถ่านมาใช้ในการ ผสมดินในครั้งนี้นะคะ ตัวต่อมาค่ะเป็นเปลือกไข่ค่ะ ทุกคนนี่เลย เปลือกไข่นะคะ เราก็ผึ่งแดดผึ่งลมก่อนนะ แล้วก็นำมาขยำแบบนี้ ขยำหยาบหรือว่าขยำละเอียดก็ได้นะคะ มีเยอะใช้เยอะ มีน้อยใช้น้อยเหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกคนวันนี้แต่เก็บได้เยอะเลยค่ะ ก็เอามาใช้ทั้งหมดเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เปลือกไข่อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าเขามีประโยชน์อยู่แล้วเนาะ แคลเซียมนะคะ ฟอสฟอรัสนะคะ วิตามินจากเปลือกไข่นะคะ แล้วก็เปลือกกล้วยค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ทานกล้วยเสร็จไม่ต้องทิ้งเปลือกค่ะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ นี่3อย่างแล้ว ตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมานะคะ ก็เป็นปุ๋ยคอกหมักค่ะ ตัวนี้ไต่หมักรวมกับแกลบนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีพวกเศษแกลบปนอยู่ด้วยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกหมักค่ะ เดี๋ยวขอคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ตัวเปลือกกล้วยนะคะ เราฉีกๆเขาหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้ใส่มาทั้งแบบทั้งยวงเลยนะคะ เมื่อสักครู่ก็ลืมฉีกไป ขออภัยทีนะคะ ถ้าใครสะดวกตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆได้ก็โอเคเลยค่ะ เปลือกกล้วยนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของโพแทสเซียมค่ะทุกคน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับดินค่ะ คือเวลาเราเติมดินลงในกระถางนะคะ ไม่ว่าเราจะปลูกอะไรเนี่ยไม่ควรที่จะเติมดินลงไปอย่างเดียวนะคะ ควรที่จะให้เป็นอินทรีย์วัตถุแบบนี้ค่ะ อ้าว นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ใส่ดินไปผสมเลยค่ะ ทีนี้แต่ก็จะตักดินไปนะคะ ผสมเลย นี่เป็นดินที่อยู่ในล้อยางนะคะ ที่ต่ายได้ทำการปรุงแล้วนะคะ ก็จะตักลงไปประมาณนี้ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวขอตักดินเพิ่มอีกสักหน่อยค่ะทุกคน โอเค คือเราจะไม่ได้ใส่ดินอย่างเดียวนะคะ ถ้าใส่ดินไปอย่างเดียวเนี่ยรดน้ำไปนานๆดินก็อัดแน่นค่ะ ทีนี้พอเราเติมอินทรีย์วัตถุลงไปเนี่ยเขาก็จะมีความโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ น้ำซึมไหลผ่านได้ดีขึ้น เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ในกระถางต้นมะเขือกันเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็ตักไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย เดี๋ยวปรับกล้องให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ แต่จะเติมเข้ากระถางข้างในนะคะ คือดินลดไปเยอะจนรากลอยเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่เราเติมดินลงไปนะคะ เราก็ควรมีการรดน้ำตามด้วยค่ะ วันนี้นะคะต่ายจะรดน้ำโดยใช้ ตัวนี้เลยค่ะฮอร์โมนไข่ค่ะ ซึ่งเป็นขวดที่ต่ายเพิ่งทำเองนะคะต่ายก็ได้ทำคลิปให้ชมไปแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้าวันนี้สักประมาณ 3-4 วันเท่านั้นเองค่ะนี่ค่ะฮอร์โมนไข่นะคะ จะช่วยเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโต ยิ่งในช่วงที่ต้นพืชของเราเริ่มออกดอกติดผลแบบนี้นะคะ ใช้ตัวนี้ไปด้วยก็จะทำให้ดอกผลเนี่ยมีความขั้วเหนียวมากยิ่งขึ้นไม่หลุดร่วงง่ายๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาใช้กันเลยค่ะ ต่ายได้เตรียมน้ำอยู่ในบัวรดน้ำแล้วนะคะ อัตราส่วนการใช้ค่ะประมาณ 3 ช้อนนะคะ ต่อน้ำ1บัว แต่ว่าวันนี้ก็จะกะเอาเลยค่ะทุกคน นะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณ 3 ช้อนนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ เอามาราดรดได้เลย เรียบร้อยค่ะทุกคน เติมดินลงในกระถางของต้นมะเขือเปราะนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรนะคะ แนะนำติชมได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายชวนทุกคนนะคะ มารดน้ำบำรุงดูแลนะคะ ต้นมะเขือนะคะ ที่ปลูกอยู่ในกระถาง อันนี้ก็ติดผลแล้วนะคะ ต้นเล็กๆเองนะคะ ทุกคน แล้วก็บำรุงดูแลต้นพริกนะคะ ที่ปลูกอยู่ในกระถางนะนี่ค่ะ ต้นพริกนะคะ ทางนี้ข้างๆกันก็เป็นพริกหยวกค่ะ ทุกคน ทางนี้ติดผลแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มติดดอกแล้วด้วยค่ะ พริกหยวกนะคะ วิธีการนะคะที่เราจะบำรุงดูแลง่ายมากๆเลย จริงๆมีวิธีการบำรุงหลายวิธีมากๆนะคะ วันนี้แต่ก็จะมาแนะนำทุกคนให้ใช้กล้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นกล้วยสุกงอมนะคะ ทุกคนกล้วยสุกงอมเนี่ยเราทานไม่ได้แล้วนะคะ ก็แทนที่จะทิ้งนะคะ ก็เอามาทำให้เกิดประโยชน์ดีกว่าค่ะ กล้วยสุกงอมเนี่ยเขาก็จะมีโพแทสเซียมนะคะ มีฟอสฟอรัสนะคะนี่เลยแค่ง่ายๆ กล้วยสุกงอมเพียงลูกเดียวนะคะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กันค่ะ น้ำไต่เตรียมอยู่ในบัวรดน้ำแล้วนะคะ ทุกคนวิธีการนะ ปอกกล้วยเลยนะคะ แบบนี้ เปลือกก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เปลือกเอาไปผึ่งแดดผึ่งลมให้แห้งนะ แล้วก็ไว้เอามาทำเป็นปุ๋ยนะคะ เราใช้แต่เนื้อกล้วยนะคะ ในเมื่อเขาสุกงอมแบบนี้นะคะ ถ้าจะทานไปก็โอ้โหน้ำตาลเยอะมากๆเลยนะทุกคนเราบี้เขาแล้วก็เอามาละลายในน้ำเลยค่ะ เนี่ยบี้บี้บี้อย่างนี้เลยนะคะ อ้าวนี่ค่ะ เอามาละลายในน้ำเลย นี่ค่ะ ก็จะได้สารอาหารจากกล้วยนะคะ ทุกคนเอาไปรดพืชรดผักได้เลยนะคะ พยายามบี้ให้เล็กที่สุดนะ นี่ลักษณะนี้นะคะ ใครมีกล้วยสุกงอม ทานไม่ทันนะคะ ดีกว่าทิ้งนะ บางคนจะเอาไปใส่ในตะกร้าปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ หรือจะเอามารดน้ำแบบที่ต่ายพาทำในคลิปนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ต่ายจะใช้เสริมควบคู่กันไปนะคะ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำแดงๆนะคะ ที่อยู่ในขวดนี้ ทำเองนะคะ ทุกคนทำง่ายๆนะ วิธีการต่ายก็เคยสอนไปในหลายๆคลิปแล้วนะคะ อันนี้เราก็กะเอา ใส่ไปสักประมาณนี้ เวลาใช้นะคะ เราก็กะปริมาณเอานะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็นำไปราดรดพืชผักได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ พวกกล้วยนะ เขาจะมีคุณสมบัติในเรื่องของขั้วเหนียวค่ะ พอเราเอามาใช้กับต้นมะเขือต้นพริกนะคะ เวลาเขาติดดอกออกผลเนี่ย ก็จะขั้วเหนียวนะคะ ดอกไม่ร่วงง่ายนะ ก็ราดรดลงไปเลย นี่ค่ะ เวลาเราใช้กล้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเหมือนกับว่ามีเนื้อกล้วยค่ะ เขามาตันๆตรงนี้นะ แต่แนะนำว่าให้ถอดออกดีกว่านะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ พวกเศษกล้วยนะคะ ที่เขาตันๆอยู่นะ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะ ตัวกรองนี้เราก็รดแบบนี้ไปก่อน เนี่ยค่ะ นอกจากรด พืชผักสวนครัวแล้วนะคะ เราก็รดพวกอโกนิมานะคะ บอนสีอะไรได้หมดเลยนะคะ ทุกคนบำรุงไปได้เลย เนี่ยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ก็ง่ายๆเนาะ ใช้ได้ทั้งพืชผักสวนครัวและไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดเลยค่ะ ทุกคนก็ลองทำตามกันดูนะคะ รดน้ำด้วยกล้วยสุกแบบนี้นะคะ สามารถรดได้บ่อยๆเลยนะ วันเว้นวันก็ได้เลยนะคะ ทุกคน เพราะว่ากล้วยเขามีประโยชน์มากๆเลยนะ สามารถที่จะใช้สัปดาห์หนึ่ง3ครั้งได้เลยนะคะ ก็ใครมีกล้วยสุกนะคะ กล้วยสุกงอมนะ ที่ทานไม่ได้แล้วก็เอามาทำดูนะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายจะชวนทุกคนมารดน้ำต้นมะเขือเปราะนะคะต่ายปลูกอยู่ในล้อยางนะคะ ล้อยางละ1ต้นนะ นี่ฝั่งนี้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นมะเขือเปราะนะคะ ปัญหาของเขาเลยก็คือพวกเพลี้ยค่ะ แล้วก็พวกใบเป็นจุดนะคะ วันนี้ต่ายก็จะชวนทุกคนมาป้องกันค่ะ แม้ว่าตอนนี้นะคะ ยังไม่เจอปัญหาพวกเพลี้ยนะคะ ต่ายเปิดดูใต้ใบแล้วนะ เนี่ยก็ยังไม่มีปัญหานะคะ เรื่องเพลี้ยมารบกวน แต่ว่าเราสามารถป้องกันไว้ก่อนได้ค่ะ ก่อนที่ปัญหาจะเกิดนะ เพราะว่าถ้าเพลี้ยลงแล้วเนี่ย ปัญหาเกิดมาแล้วเนี่ย แก้ยากค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการกำจัดเพลี้ยง่ายๆ ป้องกันเพลี้ยง่ายๆ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และของที่ต่ายจะใช้มาในการรด เอาใหม่นะคะ 3 2 1 ค่ะ และของที่ต่ายจะใช้นะคะ ในการรดต้นมะเขือเปราะนะ มีเพียง2อย่างค่ะ นี่เลย ตัวผงชูรสค่ะทุกคน แล้วก็สบู่ค่ะ นี่ สบู่ที่เราใช้อาบน้ำนี่แหละค่ะทุกคน แต่อันนี้เนี่ยคือเป็นก้อนที่ต่ายแยกไว้ใช้กับการเกษตรนะคะ ก็จะใส่ถุงแยกไว้แบบนี้เนาะ นี่ละลายสบู่ไปเลย ละลายไปเลยค่ะ ก็ละลายไป สักระยะหนึ่งนะคะ ในสบู่เนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นสารจับใบไปในตัวนะคะ แล้วก็ตัวสบู่เนี่ยเขามีความเป็นด่างค่ะ พวกแมลง พวกเพลี้ย พวกหนอนต่างๆ ก็จะไม่ชอบนะคะ แล้วเวลาเรารดน้ำสบู่ไปแล้วเนี่ย พวกน้ำสบู่เหล่านี้เขาก็จะไปอุดตันทางเดินหายใจของพวกแมลงตัวเล็กๆค่ะ พอเรา กำจัดเกี่ยวกับพวกเพลี้ยแล้วนะคะ ต่ายก็มีการเติมผงชูรสนะ เพื่อเป็นการบำรุงราก บำรุงใบ บำรุงดอกไปในตัวนะ เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยต่ายมองเห็นแล้วว่าต้น มะเขือเปราะของต่ายเนี่ยบางต้นเนี่ยเริ่มออกดอกมาแล้วนะคะ เห็นดอกม่วงๆแล้วนะ เราก็บำรุงเขาไปเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สีดูคล้ายๆน้ำซาวข้าวนะ แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นน้ำสบู่นะ หลังจากนั้นนะคะ คนแล้วเราไปราดรดต้นมะเขือเปราะกันเลยค่ะ เวลารดนะคะ ทุกคนให้โดนใบไปเลย รดโดนใบไปเลยนะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่รดได้หมดค่ะ รดเป็นประจำนะคะ ทุกสัปดาห์นะ ที่ใช้น้ำสบู่แบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่ใส่ผงชูรสก็ไม่เป็นไรนะ ใช้น้ำสบู่อย่างเดียวก็ได้นะ หรือถ้าใครไม่สะดวกใช้สบู่นะคะ ก็ผสมน้ำยาล้างจานหรือครีมอาบน้ำเด็กได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สำหรับน้ำสบู่นะ ถ้ายังมีเหลือๆนะคะ เอามารดพวกต้นบวบได้นะคะ หรือว่าจะรดพวกต้นถั่วฝักยาวนะ พืชที่เราปลูกเนี่ย ถ้าเราอยากจะป้องกันหนอนป้องกันแมลงเราก็สามารถที่จะราดรดได้เลยค่ะ ป้องกันไปเลยนะคะ อันนี้ไต่เหลือน้อยแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครทำเยอะนะคะ ก็จะเหลือมากกว่านี้นะคะ ก็ราดรดต้นอื่นๆได้เช่นเดียวกัน ไม่เฉพาะแค่ต้นมะเขือเปราะนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ชวนทุกคนมาราดรดต้นมะเขือเปราะนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครปลูกมะเขือไว้ก็อย่าลืมป้องกันหนอน ป้องกันเพลี้ย ป้องกันแมลงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ